ข่าวนี้ต้องบอกว่าต้องให้คุณน้ำพริกเลยเพราะว่าเรื่องของวงการนางงามของคุณนี่คุณมั่นใจไหมว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้วงการนางงามประเทศไทย
วงการฉันรู้หมดเลยนางงาม
จริงหรือเปล่า
จริง
คือพูดเรื่องไหนมาคุณรู้หมดเลย
รู้
เหรอฮะ
จริง
อืมอิงฟ้าเนี่ย รองเท้าเขาใส่ไซส์อะไร
รองเท้าใส่แต่สามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเก้า
โอ้ โหที่ตกใจนี่ไม่อะไรนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าด้วย
<laughs> เดี๋ยวเจออิงฟ้าเดี๋ยวเจออิงฟ้าเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูแต่จริงๆอิงฟ้า
อืม อ่ะ
พูดถึงอิงฟ้า
อืม
อิงฟ้าเนี่ยเขาได้ฉายาหนึ่งอย่างพี่จ๊อบ
อะไร
อิงฟ้ามหาชน
อ่า
ในปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าตั้งแต่มงลงหัว
อืม
จนทุกวันนี้นะ
อืม
อิงฟ้าไม่ได้พักเลยเธอ
คือต้องบอกว่าอิงฟ้าวราหะนะฮะแฟนคลับมีทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะงานในวงการบันเทิงของเธอเนี่ยเต็มไปหมดเลยทีเดียว
สมกับตำแหน่งมากเธอเจ้าแม่พรีเซนเตอร์
ใช่ อืม
ทำได้ทุกอย่างด้วยนะ
อืม
ถามว่า เล่นละครได้ไหม
ได้สิ
ร้องเพลงได้ไหม
ได้
นางแบบได้ไหม
ได้
ปรากฏนางงามก็นี่มงลงมาแล้ว
อ่าใช่แต่อย่าลืมนะฮะทุกคนเวลามีคนรักแน่นอนก็ต้องมีคนชังใช่ไหมฮะ
ชม เธอชังฉันไหม
ไม่อย่าเรียกว่าชังสำหรับคุณผมเรียกว่ารังเกียจเดียดฉัน
อู้ตาย
นะฮะคุณอยู่ดีก็หาเรื่องให้ผมด่ากลับมาเรื่องของอิงฟ้านะฮะ
<laughs> เออใช่
อ่ะต้องบอกว่าแต่ว่าอิงฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็แล้วแต่ดราม่ามันมีมาตลอด
คืออิงฟ้าเนี่ยนะ
อืม
คือเขาสงสารอิงฟ้าอย่างหนึ่งอะไรไหม
อะไร
อิงฟ้าเนี่ยเป็นคนแบบ ปุ๊บ
อืม
จะพูดอะไรออกไป
อืม
ก็โดนด่า
โดน
จะทำอะไรออกไป
อืม
ก็โดนด่า
เรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็เป็นดราม่าได้หมด
อืม
นะครับจนล่าสุดนะฮะอิงฟ้าของเราเขาได้โพสต์ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโพสต์กันนะฮะอ่ะมาดูนี่เขาบอกว่าเพราะดราม่าคำด่าคำดูถูกต่างๆเป็นส่วนหนึ่งนะฮะทำให้เรามาถึงจุดนี้แรงผลักดันที่ทำให้อิงฟ้าไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองและความพยายามมันก็ไม่เคยทรยศเราเลยสักครั้งการเอาชนะคนที่เกลียดหรือไม่ชอบเรามันคือความสำเร็จความสุขและรอยยิ้มการตอบโต้ที่เงียบแต่มีพลังที่สุดนะครับยังไม่หมดนะฮะ
เออโพสต์ว่าไงบ้าง อ๋อ
อ่ะยังมีอีกอันหนึ่งทีมงานเอาขึ้นมานะครับผมนี่
อ่าอันนี้นะเขาก็คือคือมาเหมือนอิงฟ้ามาต่อมาต่อในคอมเมนต์ประมาณว่า
อ่า ครับ
หากเราได้รับคำชม
อืม
เราอาจไม่รู้เลยว่าเราต้องแก้ไขหรือพัฒนาตัวเองตรงไหน
อ่า
แน่นอนขอบคุณมันเอ่อมัน มันอะไรนะมันจะเป็นคำติคำว่าบั่นทอนจิตใจ
อะไรฮะ เออ อ่า
แต่มันเป็นแรงผลักดันที่จะเป็นพลังสูงมากเลยนะในการที่จะเอาชนะคำดูถูกจากคนเหล่านั้น
ใช่
และมันได้ผลกับตัวเองจริงๆไม่ใช่ใครเลย
นี่ครับผม
ก็ถือว่าผู้เธอฉันชอบประโยคนี้นะ
อ่า
คนเราถ้าได้รับแต่คำชม
อืม
มันจะต้องเหลิง
อืม ใช่ไหม
แต่อันนี้มันคือให้มีคำด่าเพิ่มมาเป็นแบบว่าเอ้ยให้เราแก้ไข
อ่าคือสรุปก็คือที่อิงฟ้าโพสต์เนี่ยหมายความว่าเวลาที่เขาโดนติโดนคนต่อว่าต่างๆเขาเอามาเป็นพลัง
อ๋อ
ในการผลักดันตัวเองทำให้ประสบความสำเร็จได้อันนี้ก็ถือว่าอ่าถ้าเกิดในการคิดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการให้
เป็นทัศนคติเออดีมากเลยนะเพราะว่ามัน
อ่า ให้ให้กำลังใจตัวเองด้วย
อืม
นะฮะอ่ะพอโพสต์แบบนี้พอมีคอมเมนต์แบบนี้ไปก็มีคนมากดไลค์แล้วก็เข้ามากันอีก
คอมเมนต์เยอะมากถล่มทลายมาก
นี่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ก็วัดกันได้แล้วนะว่าผลงานอิงฟ้าเป็นไง
นะครับ ไม่ง่ายเลยกว่าจะเป็นอิงฟ้าแบบทุกวันนี้
จริง
เห็นไหมฮะอิงฟ้าคือ
นักสู้
อ่า
อ่าเป็นผู้หญิงตัวอย่างมีคุณค่าความสำเร็จเป็นเครื่องการันตีชื่ออิงฟ้าได้ดีมากและอิงฟ้านะติดเทรนด์ทวิตบ่อยมาก
นี่เธอมันแน่มาตลอด
เออ
นี่นะฮะเห็นไหมฮะคนที่มา support ไปให้สุดลูกบินไปให้สูงนะฮะประมาณนี้สูง
อ่าใครจะด่าใครจะด่าเลยอ่ะนี่
คุณณวัฒน์
บอสมาเอง
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
บอสมาเองเลยนะการันตีเลยสุด
เออใช่นะครับอ่ะก่อน
ๆแล้วก็ต้องให้กำลังใจอิงฟ้านะเพราะว่าเอาจริงจะครบหนึ่งปีในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองแล้วแล้วก็
อืม อืม ใช่
เดือนหน้าเนี่ยอิงฟ้าก็จะมีเขาเรียกว่าทายาทอิงฟ้าละ
อ๋อเหรอทายาทคุณหมายถึงอะไร
จริงๆ ทายาทคือสืบทอดตำแหน่งต่อ
อ๋อ
คนละญาตินะอันนั้นนะ
โอเคก็สรุปก็คือเดี๋ยวเขาจะพ้นตำแหน่ง
ใช่ก็คือเดี๋ยวอ่าปีเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มประกวดปี สองพันยี่สิบสาม ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อืม อืมอืมอืม
คืออิงฟ้าเนี่ยก็คือเหมือนเป็นรุ่นพี่แล้วต้องเตรียม train train น้องเพื่อที่จะมารับตำแหน่งต่อ
อื
ซึ่ง
ม
อิงฟ้าก็มีเซอร์ไพรส์ตลอด
อ่า
บอกเลยว่าเดือนหน้าอิงฟ้ามีเซอร์ไพรส์
อุ้ยจริงหรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์
คุณรู้มาแล้วเหรอ
รู้มาแล้วมีเซอร์ไพรส์ทั้ง
ทีมงาน ทีมงานขึ้นรูปอิงฟ้าไว้ก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวพอเราพูดแล้วเอ่อ
ทั้ง อ่า คนจะงง
คนจะงงว่าเอ๊ะ
insert อิงฟ้าดิว่าอิงฟ้าเวลาออกงานทีอย่างเงี้ย
ไม่ เราต้องเอาอิงฟ้าเนี่ยมาดึงคนดูไว้ก่อน
จริง
อ่าให้เป็นภาพอิงฟ้าไว้ก่อน
เอาเอาเอาเราไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนไม่ดูอ่านไหนไหนคุณพูดสิ
เออ
เป็นยังไง
คืออิงฟ้าตอนนี้ตำนานห้างแตกอิงฟ้าไม่ว่าจะไปที่ไหนนะเวลาฉันออกงานนะไปเจออิงฟ้านะแฟนคลับจะไปรอ
อืม อืม อืม
จะไปคอย support ไปโอ้โหเธอแน่นเนืองแน่นมาก
อืม
สนามบินแตกทำมาแล้ว
ใช่
สนามบินแตกแล้วไปต่างประเทศเวลาไปงานต่างประเทศนะ
อืม
เธอเอ้ยแฟนอินเตอร์
ใช่
support สุดๆแล้วก็นี่ของฝันของรางวัลของฝาก
อ่า
มาเนืองแน่นมาก
มี เพียบเลยทีเดียวนะครับ
เป็นสาวคนหนึ่งที่เวลายิ้มแล้วบอกหลงเลยนะ
ถูกต้องนะครับ
เธอชอบไหม
ชอบสิน่ารักสวยนะฮะก็คือต้องบอกเลยว่า
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ไม่ได้ชมเธอนะฮะชมอิงฟ้าถึงแม้ว่าจะพ้นตำแหน่งไปแล้วแต่เชื่อว่าเขาก็น่าจะโลดแล่น
อ่ะ อย่างอย่างใกล้ใกล้ใกล้เขาเรียกว่าใกล้หมดวาระของของตำแหน่งที่รับไว้ก็คือ
อ่า อ่า
มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
ใช่และถึงแม้ว่าเดี๋ยวจะพ้นตำแหน่งไปเชื่อว่า
ก็ยังมีงานอยู่จ้าเพราะว่าบ้อสแง้มๆมาแล้วว่างานแน่นทั้งปีแล้วก็
ยังโลดแล่นอยู่ได อืม
เป็นสาวคนหนึ่งที่ว่า ค่า rate rate ค่าตัวนี่คือเทียบกับดาราตัวท็อปเลยนะ
อืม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 
ตัวท็อปเลยนะประกบเลยนะเออ
โอเคนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้อิงฟ้านะเพราะว่าเขาเรียกว่าผ่านดราม่ามาได้ทุกทุกดราม่า
ถูกต้องนะครับ